สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปการลงไดรเวอร์เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ หลังจากที่เปิดแผ่นนะครับ ก็จะมีคลิปตัวนี้นะครับ แล้วก็สาธิตวิธีการใส่กระดาษนะครับ แล้วก็สาธิตวิธีการใช้โปรแกรมทำบาร์โค้ดเบื้องต้นนะครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นคลิปการติดตั้งไดรเวอร์เครื่องพิมพ์นะครับ ให้เข้ามาที่ สี่ บาร์โค้ด เจ็ดจุดสี่จุดสอง เอ็ม สาม นี้ได้เลยครับ ทำการดับเบิลคลิกครับ ตอบอันแรกนะครับ I am set นะครับ ก็คือยินยอมนะครับโฟลเดอร์เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราใช้โฟลเดอร์ไปเลย ตัวนี้ก็จะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าติ๊กไว้ก่อนก็ได้ครับ หลังทำการติดตั้งแล้วนะครับ จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็เลือกติดตั้งไดรเวอร์เครื่องพิมพ์ครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ตรงนี้จะช้าหน่อยก็คือ ให้เลือกไปที่อื่นๆได้เลยครับ แต่ตอนนี้ต้องเปิดเครื่องพิมพ์ใส่กระดาษสติกเกอร์บาร์โค้ดแล้วก็เครื่องพิมพ์ไม่มีเสียงร้องใดๆนะครับ ถ้าเกิดขั้นตอนอะไรผิดพลาดก็ติดต่อทางผมมาได้เลย เดี๋ยวทางเราจะให้คำปรึกษานะครับ แต่ส่วนมากจะอยู่ที่วิธีการใส่กระดาษไม่ถูกต้องครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คลิปติดตั้งไดรเวอร์นะครับ มาเรียกมาที่อื่นๆนะครับ เลือกรุ่นของไดรเวอร์ครับ ให้เลือกรุ่นนี้ครับ จะอยู่บนรุ่นแรกบนสุดเสมอครับ สองศูนย์สี่สี่ เอ ครับ เพียงเท่านี้ครับ กด next ครับ เลือกรุ่นบนสุดนะครับ แล้วก็กด next เลย เลือกมาที่พอร์ต ยู เอส บี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ตัวเลขตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปของทางลูกค้าอาจจะเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ให้เลือก ยู เอส บี นะครับ ไม่เลือกอันอื่นนะครับ ให้เลือกเป็นที่หัวข้อ ยู เอส บี นะครับ ในการใช้งานติดตั้งนะครับ ปกติของทางลูกค้าน่าจะอยู่ที่ ยู เอส บี ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ให้เลือก ยู เอส บี แล้วกด next ครับ ก็เปลี่ยนชื่อได้เลย ต้องการชื่ออะไรนะครับ ในกรณีนี้ผมอ่านเปลี่ยนชื่อนะครับ Barcode Printer พิมพ์ได้เลยครับ ตามใจครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดมีวงแลนช่วยแชร์กันนะครับ ชื่อที่ใช้ร่วมกันคืออะไร นี่ผมก็เปลี่ยนเป็นเครื่อง Barcode Printer นะครับ Barcode Printer สองพันยี่สิบ กด next ได้เลยครับ เห็นไหมครับ เครื่อง printer จะถูกติดตั้งใหม่ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับกำลังติดตั้งเครื่องพิมพ์ printer สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ในการใช้งาน ไม่มีอะไรครับ ขั้นตอนนี้ก็คือรอการติดตั้งก็เสร็จแล้วครับ ก็กดปิดสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าติดตั้งติดขัดขั้นตอนไหนนะครับ สอบถามมาทางเราได้นะครับ สวัสดีครับ